ยามเย็นๆที่ค่ายพีเคเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นตะวันฉายนะครับ วิ่งกลับหลังด้วยไงกัน เมืองไทย
เมืองไทยมวยหมัดแล้ว
เมืองไทยเป็นมวยหมัดแล้วนะเลิกตีเข่าเลยนะ นี่ก็เป็นนักเรียนนะครับ มาเรียนมวยมาซ้อมมวยครับ ที่ค่ายพีเคก็ซ้อม คอยมี เทรนเนอร์มีอะไรซ้อมให้อย่างดีนะครับที่ค่ายพีเคเราเนี่ย เป็นเมืองไทยนะครับ นี่ก็เป็นพงศิรินะครับวันไหนเนี่ยพี่ชาย
ต่อยเดือนหน้าครับ26
26 เดือนหน้า พร้อมรายการเดียวกับไอ้ใคร
พี่ชายครับ
พี่ชายนะโอ้โหลงคู่กันเลยนะคู่แฝด
นี่พี่ครับ
เบิกยังไฟนี้เบิกยัง <laughs> เบิกยังไฟนี้
ยังครับ
ยังนะ
เบิกไม่ได้แล้วครับ
ไม่ใช่เบิกไปแล้วเหรอ
เบิกไม่ได้แล้ว
เออไม่ได้แล้วเต็มแล้วเนี่ย เบิกอย่างเดียวนะพงศิริ นะกัน เบิกอะไรละ
บาน
<laughs> จอมเบิกอะนนท์จอมเบิก
แม่จ๋าได้วันนั้นใหญ่เลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
<laughs>
1.7 ล้านเลยเนี่ย1.7 ล้านเลย
รายการใหญ่ ใช่ป่ะพงษ์ วันใหญ่ป่ะ วันใหญ่ไหม
วันลุมพินีครับต่อย26ไง
อ๋อวันลุมพินี
ใช่ครับ
ไม่ใช่วันแชมเปี้ยนชิพที่ต่อยวันเสาร์นะแต่อันนี้ต่อยวันศุกร์เป็นพงศิรินะครับจ้องแต่จะเบิกอย่างเดียวนะครับ <laughs> นี่ก็มาดูตะวันฉายกันนะ ดารานะครับ นี่เล่นลมทำร่างกายไปเรื่อยนะครับ ก็ยังไม่มีโปรแกรมนะครับ รอป้องกันแชมป์วันอย่างเดียวนะครับ เสร็จ ดูพระจันทร์ฉายนะครับ เมืองไทย ยอดมวยทั้งนั้นครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นที่ค่าย PK นะครับ นักเรียนแฟนคลับ FC ท่านใดนะครับที่สนใจจะมาเรียนมวยจะมาฝึกมวยเนี่ยฝึกวิชาป้องกันตัวที่ค่ายมวย PK นะครับ ก็ inbox ไปทางเพจ ทางเพจ Facebook นะครับ ค่าย PK แสนชัยนะครับ ก็ inbox กันเข้าไปได้นะครับ ก็จะมีแอดมินนะครับคอยตอบคอย แนะนำนะครับว่าต้องทำยังไงว่า เรียนเป็นชั่วโมงก็มีเรียนเป็นคอร์สก็มีหรือว่าเรียนแบบเป็นเดือนรายเดือนก็มีนะครับมีหลายหลายแบบครับ ก็เป็นเมืองไทยนะครับเมืองไทยก็ยังไม่มีรายการเหมือนเดิมนะครับ ดูเมืองไทยนะครับ ช่วงนี้ร่างกายก็กำลังดีวันดีคืนนะครับ ก็มีอาจารย์ปุ๋ยสุเทพนะคอยเสริมหมัดเสริม การออกหมัดสเต็ปการ ชกที่ถูกวิธีนะครับก็เป็นตะวันฉายนะครับ ก็จะช่วยกันนะครับ กันมวยหมัดอาชีพไหมเมืองไทย
อาชีพแกล้งไม่เป็นเฉย ไอ้นึกว่าไม่หนักนะ หนักก็หนัก
เด้ สวัสดีครับ เมืองไทยนะครับ สมัยก่อนไม่ใช่ไปแกล้งรับจ้างตีเขาเฉยเปล่า <laughs> สมัยนี้เป็นมวยหมัดอาชีพนะ
ครับ
โอ้เป็นไงร่างกายช่วงนี้
ก็ทำร่างกายไปเรื่อยครับตอนรายการครับ
ร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ดีขึ้นครับ
มีโอกาสก็อยากชิงแชมป์วันสักครั้งไหม
ถ้ามีโอกาสก็อยาก
ก็อยากเหมือนกันนะเนาะโอ้โหนี่ก็เป็นเมืองไทยนะครับ ครับผม ก็มีโอกาสก็อยากจะลองสักครั้งนะครับ ก็เป็นพระจันทร์ฉายนะครับ ดูครับยอดมวยเขาซ้อมกันยังไงครับ ฉายเป็นชุดครับ
ต่อไปไหนนี้
มาดูตะวันฉายกันบ้างซ้ายดารา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนาน
เร็วและแรงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เร็วดิแสงมณีเอาหน่อย มาแล้วครับมาแล้วครับเอาหน่อยนะ กันต่อยเบาเบาแสงมณี อุ้ย โอ้โห โดนไปนี่หลับนะครับ ไม่ต้องนับนะหลับอย่างเดียว พื้นที่โรงพยาบาล ฟื้นโรงพยาบาลแบบนี้ฟื้นโรงพยาบาล